ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี ตัวฟันเมื่อวานฟันไม่ถูกนะครับ มาตัวรองยังมาตัวรองอยู่ เด่นสองรอบที่ผ่านมาตัวรองมาทั้งสองรอบเลยนะครับ ต้องขออภัยสำหรับคนเล่นตัวฟันนะครับ แล้วก็ ไงลองปรับปรับวิธีการเล่นดูนะ ลองปรับปรับดูบ้างถ้ารูดสองรูดหนึ่งตัวไม่มาก็ลองมารูดสองตัวบ้างหรือถ้าวิ่ง หรือลองไปเปลี่ยนลองปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าผมเจาะไม่เข้าถ้า ตัวฟันไม่มานะครับฮานอย วี ไอ พี ออกผล สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับไอ้ขอประทานโทษครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนก่อนอื่นหรือสิ่งใดเลย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แต่ถ้าในคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับผม ฮานอย วี ไอ พี วันนี้เด่น สองห้า ครับ ชอบสองครับ ชอบสองมากกว่าเล็กน้อยนะครับ เจาะครับ หนึ่งสอง หกสอง เก้าสอง จุดห้าครับ หนึ่งห้า หกห้า เก้าห้าครับ หลักร้อย ในเมื่อฟันสองหลักร้อย ใส่ห้าครับผม ตอนนี้ฮานอย วี ไอ พี คงที่ไหม ห้า เดี๋ยวผมดูก่อน ไม่คงที่ ไม่คงที่ <laughs> แต่ ห้าที่จะมาบ่อยครับครับ ห้า แต่มันก็หลุดไปสองรอบแล้วมาอีกรอบนึง ไม่ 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 ไม่ไหลเลย <laughs> ไม่รู้ ไม่ไหลเลย ฮานอย วี ไอ พี ไม่ไหลเลยนะ สอง ไม่ไหลครับ แต่มันห้าแรกห้าหกมันมา ห้าหกมันมา ห้าหกมันมา แล้วมาหลุดไปรอบนึง นั่นก็ถือถ้าคงที่ คงที่ห้าหกนะครับ ถ้าเลขไหลห้าหก ห้าหกไหลนะครับ ตอนนี้ สำหรับคนชอบเลขไหลเนาะ สำหรับคนชอบเลขไหล ถ้าเลขไหลไม่ต้องคิดอะไรมากมายก็คือหลุดทบหลุดทบครับ มีประมาณมีอยู่แค่นี้นะ ถ้ากรณีเล่นเลขไหลนะครับ โอเคครับ ฮานอย วี พี ประมาณนี้ครับ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ